โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ใครขับวะเนี่ย หลุดอย่างนี้เลยอะเนี่ย โอ้ ให้ตายเถอะ โอ้โห สุดๆ <laughs> แล้วจะเอาลงยังไงวะเนี่ย สงสัยงัดหินก้อนใหญ่นี่แน่เลยวะเนี่ย โอ้ หลุดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยากเห็นหน้าคนขับจังเลยวะเนี่ย โอ้โห โหดเกิน โคตรโหด ลูกปุงลูกปืนหลุดเช็ดเลย ปาโถ ดูอะ ฮะ โอ้โห งัดบางทีนี่หินก้อนใหญ่เกิน งัดเกินกำลังก็เป็นแบบนี้นะ มันไม่ไหล มันมันมันไม่ลื่นไปอ่ะ แล้วมันก็มันก็ หงายไปเลยมันเนี่ย หลุดไปเลย โอ้โห เกินกำลังเขาเรียกว่างัดเกินกำลังไง เกินกำลังรถอ่ะ สุดจัดประหลัดบอก <laughs> ไม่เห็นกับตาไม่เชื่อเนี่ย โอ้ย สุดสุด โคตรสุด อือหือ ดูดู หลุดอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ